มาครับ
โอ๊ตไหนเหยื่อ
เช้านี้ที่
โอ้นี่บ่
กูกาสิง ฟืบครับ นี่
มันมีเขียนทอทหาร
เล่นบอลเล็กครับ
นั่นแหละของพี่ทอมอ่ะที่มีของพี่ตั๊กอ่ะ ถ้าบอใบไม้ของอาจารย์บอม
นี่นะทอม
มันก็ว่าขี้เดียวเลยใช่ไหม
ครบทีมครับ
กุ้งนี่เนี่ยครับตอนน้องนี่เนี่ยครับบอล เขียวๆนี่เพราะว่าสิมีอยู่เนี่ย
ผ้า
ยางไปเบิ้งเลยครับยางไปเบิ้งเลย
ผ้ากันทำอะไรล่ะครับนี่
จัดแต่
แล้ววายอยู่
ทำอะไรกันครับนี่
กะเบิ้งเลย
ส่วนกุ้งก้อย เอา ใส่เป็นไงใส่เบิ้งนะ
หลายเลยล่ะกุ้ง
โอ้ครับ
แม่นครับมีสองบ่อของคนนั่นเพื่ออยาก
เขียวแก้วแก้วมาสอนกุ้งสอนกุ้งสอนกุ้งก้อย
ก้อย
3 โลดิ
ตอนกุ้งก้อยยังเบี้ยลงครับ
เนี่ยครับมาดูคนยองยังครับเนี่ยโอ้หากหมาครับเนี่ย
หากหมา หากหมา กินบ่ครับ
สวัสดีครับ
เก็บค่าคันครับ
ขอบคุณครับ ขอเรียกบัญชีด้วยครับ เนี่ยครับผสมสดครับ
มาปวดน้ำมูแล้ว
หากหมาขี้เป็ดขี้ไก่ครับ
ผสมหลายเนี่ย
เอา ผสมไปเลยครับ สำหรับผมครับ ไม่ต้องผสมเหยื่อยากครับนี่ครับ ให้เกรดเส้นครับ
ให้เกียรติเส้นครับ
ขี้กระเดือนครับ ตัวละบาทครับมาเลย
ขายถือโค้งคนใดมาหาตัวนึงตัวละ5 บาท
ขี้ไก่ปีก็มีครับ สวัสดีครับครูศักดิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าบอม
สวัสดีครับ
ถุงปลาตาอะไรวะเนี่ย
เขาเห็นสัว16 16 8ครับ
16 8 โอ้สูตรเด็ดครับ ไหนครับขี้กระเดือนโอ้ขี้กระเดือนมาหลายอยู่ตัวละ
หาตัวครับโอ้ยมี
โอ้ยครับ
มันแหงมีหน่อย ออกง่วยแปรมุนผมได้นี่
ไปครับจักหน่อย
ผู้ใดเอาอันผู้ใดเอาสวิงข่อยมาบัดผมคือไปเห็นอยู่ทั้งรถข่อย
เอาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปตามให้ครับคุณครู ฮะ ผมมีเงินสดโอนจ่ายเลยครับ เอาครับเดี๋ยวสักครู่ครับ จะเปิดซิงกันแล้วครับ
ไม่พี่เอกโอนให้แกเลย
เดี๋ยวเด้อ ถ่ายแล้วเด้อถ่ายกล้องแล้ว หนึ่งสองสามไป กำยังไงเด้อกำหน่อยอย่าเอาเด้อ
ถามอ้อยหลายนะครับ อ้อยหลายไปนี่
ไว้ยัง2 โลแล้วต่อ น้ำตาแข็งสูง
ไปแล้วกินแล้วครับผู้ลงคนกินเบ็ดแล้วครับ ผู้ลงคนกินเบ็ดแล้วครับ
สั่นได้ไหม
ผู้ลงคนกินเบ็ดแล้วครับ ผู้ลงคนกินเบ็ดแล้วครับ โอ้สองตัวได้ตัวหนึ่งวะเอา
ควงกันวันเนี่ย
เอาเล่นกันแล้วมันของกันแล้ว
ใกล้กันให้กับควงกัน
มันเดือดอยู่ไหนออฟเดือดนี่บ่ออฟ
เดี๋ยวหาทุนมาตัก
นี่แหละตกใกล้ๆบ่ออฟนี่แหละ อ้อยกินไปสุดแล้ว กำลังเฝ้าที
ข้างหนีเพราะในที่จัดการข้างหนึ่งดึงเอาดึงเอา
โอ้ตกน้ำอัพเลยกันเลยจ้ะ แตกสะเลย มันคือพอมันลงกินล่างเหรอ ฮะ เฮ้ยยังสั่น
ลังเจอมัน
นี่ล่างนี่ล่างให้เบิ้งเลย ล่างให้เบิ้งครับ นี่ครับ สวดๆครับ เอาเต้นระบำครับเต้นระบำครับ เอ้ย เอาละครับดูมุมนี้ครับเอ้ย
ที่คนนี้ยังกันในทั้งหุ่นเลย
ทำอะไรกันครับฝั่งนู้นครับ
ตอนนั้นคือได้มองนั่งดีใช่ปะ ไป
เอาละครับออฟสับแล้วครับ โอ้โห แล้วครับแล้วครับดูหน้าคนแล้วครับ
ตาแดงครึ่งเลย
เอาครับโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไทยมูนี้กับเขาเป็นของ
สองครับสองครับ โอ้ยเฮ็ดจังไหนครับเดี๋ยววางกล้องข้างหนึ่งครับ โทษครับโทษครับ
กินดีเดียวเหรอ
อ๋อกินแล้ว ล่องแล้ว สองตัวครับ วันนั้นก็ปลดกันแล้วครับ วัวนะครับเดี๋ยวมาดูทุนออฟ สับไหมสับ แกะแล้วครับ
อะไรคือแล้วครับ
สองตัวครับ ครับนี่ครับตุ๊กตุ๊กตุ๊กโอ้ยปลาเข็งครับ
เองมาอีกแล้ว
โอ้โห
เริ่มกินเงี้ยเป็นแล้ว
ผู้ใดว่าอยู่บ่โตโต้ ปลาเข็งกินแสดงว่า
มันปลาเค็งกินแสดงว่ามันปลาเบิด
เอาละครับจะวางไว้ต่อครับ อูสักใส่พัวพัวพัวเลยครับ
สองโตสันเดียว
โอ้สองตัวเลยครับ โอ้ยบอมแบมครับ โอ้โหย ส่วนน้าตักจุดจุดจ้องจ้องครับ เอ้ยยกค่อยๆครับ เรียบร้อยครับ ดูปลายเบ็ดครับสั่นงอกงอกงอกเลยครับ
ติดยังวะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ก็งอกงอกงอกครับโบยโบยกอดากครับตัวนี้ครับ
ติดยังวะ
ที่ยังตกไหลไหลแล้ว
เรียบร้อยครับ
มันมาติด
นั่นนะครับหลุดมาแล้วครับหลุดเสยครับ
โอ้รุดปลาอยู่เสือ
เอียงวะ ดวงดีเลย
เฮ้บโอ้โห
ปลาฝีมือน้ำแหน่อย่าว่าดวง
อีกแล้ว ปั๊บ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  ปลดปลาครับปลดปลา โชว์ปลานะครับ นี่ น้องออฟโชว์ปลาหน่อยครับ ไปส่งสายห่วงสันเนาะ ครับเห็นทุนไหมครับนั่นแหละครับเลี้ยงกันอยู่นั่นแหละ โอ้ทุนเห็นไหมเห็นไหม ซับโอ้โห แหลวครับดอกนี้ มาเด้อขวัญเอ้ยอยู่เอ้ย โอ้ยขอดากครับโอ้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 เอาเอาเอาดากวะขอดากวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณตอกทั้งดากเลยบัน
บ่ตุนเจ้าไปใส่ก่อน
ฮะ นี่ปลากินหรือเปล่า
เนี่ยเหรียญดืด เดี๋ยวเลย
ไปไม่หยุด ไปไม่หยุด
โอเคครับโอเค โอ้โหครับ บูรอดยากครับ
ตายขี้กี่เดือนครับ
ช่างอีกครับ
ตายขี้กี่เดือนครับนี่
โอ้รอดยากครับ
ขี้กี่เดือน
เต็มปากครับเต็มปากโอ้โหครับดูหน้านะครับดูหน้าดูหน้าคนนะโอ้โห โอ้โหครับโบ้รอดยากครับโบ้รอดยากขอบคุณครับ
โอ้เหงื่อแตกซ่าๆเลย
มาทายหน้าผากกัน
พี่แล้วเอา กาแฟเย็น
มาแล้วครับ แรงงานพม่า มาจะใส่ครับแรงงานพม่าครับ
มาจะขายปลาขายปลาครับ
โอ้
ปลาหลาย โอ้หน้าตาเปล่า
เอาไปเร็ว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 
คนน่ะคนเอาแล้วผู้เดียว
เอาไปถึงก่อนอ้อยก่อนไปเร็วเร็วเร็ว โอ้
แบนเนี่ยหลังแบนเนี่ยแบนชั่วโมงนึง
โอ้ มาถึงผู้เดียวเอาผู้เดียวได้ไหม แบนแบนแบน
ต้องเฝ้าตกชั่วโมงนึงเนี่ยครับ
ต้องหยุดตกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเวลาหมูไปกินเขา อ้าวนักเรียนมาแล้ว งาน เอาสำนีก็เอาครับ ครับผมส่งงานกำลังขึ้นแล้วครับ
สูงเกินไปโอ้โหได้2 ตัวพอนะ
นี่ครับเดี๋ยวรอ ใครจะเอาขึ้นอีก นะครับผลงานคุณครู พอได้ปิ้ง
จะปริ้ง
มายกมายกมา โอ้โหเดือดเดือดเดือดโอ้โห โอ้ย ไหนไหนมามา ผลงานปลาข้อไปต้มเรา ลกมาทั้งไม่รถจาน เฮ้ย ไป
ผลงานวันนี้ครับให้เกียรติเส้นนะครับ
นาโอ๊ตยังไม่ขึ้นครับยังสู้อยู่ครับ
ยังสู้อยู่ครับ
ของค่อยปลา2 โลครับเบ้ย
โอ้ยตัวใหญ่วะ
ตัวนี้เปลี่ยนหอย
นี่ครับ เอา
เอาเท่านี้แหละครับ
สวัสดีแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ